สวัสดีครับ เพื่อนๆชาววอซีทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์การเอาชีวิตรอด หาทรัพยากรและผู้รอดชีวิตในโลกซอมบี้นี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปกันที่เมือง Local Mountain Campsite นะครับ วันนี้อยู่กับสไนเปอร์คู่ใจ มอซินนาแกน และปืนตะปูของเขาเหมือนเดิมนะครับ ธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศมันชื่นใจจริงๆ เรามาดูกันซิว่าเมือง Local Mountain Campsite เนี่ย เมืองเหี้ยโคตรอ่านยากเลย <laughs> เมือง Local Mountain Campsite นี่นะ จะมีทรัพยากรและผู้รอดชีวิตให้เราได้ทักทายบ้างไหมนะ น่าจะมีรถนะแถวนี้ ขี้เกียจวิ่ง <laughs> ไกลเกิน ข้างหน้าเรานะครับ จุดหมายของเรา Local Mountain Campsite นะครับ ต้องมีผู้รอดชีวิตบ้างแหละเมืองเนี้ย อย่าเป็นซอมบี้กันหมดเลย เหงา <laughs> เหงาอ่ะ EP ที่ 4 แล้วมั้งเนี่ย ยังไม่เจอผู้รอดชีวิตเลยนะครับ เจอแต่ซอมบี้ ไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ ข้างหลังมีไหม โอเค เอ้า กระตุกเฉย ถ้าไม่มีแล้วก็จะลุยต่อ สวัสดีครับ ว่าไงครับคุณทหาร ใจเย็นนะครับพี่ ทีละคน กระทะแล้วหนึ่ง โอ้ มีชุดเกราะให้ด้วย แจ๋ว ชุดเกราะกำลังขาดอยู่พอดีเลย โอ้ ใจเย็นครับพี่ ทีละคนนะครับพี่ ทีละคนนะครับน้อง ชุดเกราะอีกแล้ว ดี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  ขาดแคลนอยู่พอดีเลย ได้โล่ด้วย โอ้โห ชุดเกราะอีกแล้ว เมืองนี้ชุดเกราะเยอะวะ มาเลย มาเลย มาทีละคนนะครับพี่ มาเลยครับ เรียงหน้าเข้ามาเลยพี่ <laughs> ไม่มีผู้รอดชีวิตแล้วก็คุยกับซอมบี้ไปนะครับ แก้เหงา <laughs> โอ้โห ชุดเกราะอีกแล้ว ไม่มี โอเค ถ้าไม่มีแล้วก็จะฟาร์มต่อ มีดาบคาตานะด้วย แจ๋ว โอ้โห ชุดเกราะอีกแล้ว ทำไมชุดเกราะเยอะจังวะเนี่ย สวัสดีครับ เจ้าของบ้าน ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็นพี่ ขอใส่แม็กแป๊บนึงดี ทีละคน ทีละคนนะจ๊ะ ทีละคนนะจ๊ะคุณตำรวจ จะว่าไปเมืองนี้ก็ทรัพยากรเยอะดีนะครับเนี่ย โห ของเต็มตัวแล้วเนี่ย พร้อมแตก ของพร้อมแตกแล้วเนี่ย โห ทั้งปืนทั้งเกราะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมืองเล็กๆแบบเนี้ย จะมีทรัพยากรเยอะขนาดนี้นะครับ ทั้งชุดเกราะทั้งอาวุธ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ เกาะหนึ่งไม่เอา เป็นเกาะเริ่มต้นนะครับ ที่ทิ้งไป เอาเกาะสองไว้ดีกว่า แต่ก็เสียดายนะ กระเป๋าน่าจะเยอะกว่านี้ ชุดเกราะเบิ่มๆเลยนะครับเมืองเนี้ย ไม่สนละจังหวะเนี้ย ใครจะยิงก็ยิงพร้อมแตก <laughs> เอาของก่อน Local Mountain นะครับ ถ้าขาดแคลนชุดเกราะเนี่ย มาเมืองนี้ได้เลย ทั้งเกาะเริ่มต้นทั้งเกาะ2เกาะ2ไหมวะ ไม่ใช่หรอก เกาะเริ่มต้นเหมือนกันนั่นแหละ แต่เยอะนะครับ ชุดเกราะเยอะมากเมืองเนี้ย อาวุธก็มีให้ด้วย ชุดเกราะก็มีให้ โอ้โห บอกเลยใครมาเมืองเนี้ย เป๋าเต็ม <laughs> แป๊บนะครับ เมื่อกี้แมวจะเข้าห้องนะ ที่แต่งปืนด้วย โอ้โห ชุดเกราะอีกแล้ว โอ้โห นี่ถ้ามีกระเป๋าใหญ่กว่านี้ผมขนไปหมดเลยนะเนี่ย มีไนท์วิชั่นให้ด้วย สุด สุดจริง Local Mountain Campsite นะครับ มาตำกันได้นะครับเพื่อน ชุดเกราะเบิ่มๆเลย โอ้โห อิ่มครับอิ่มบอกเลย อิ่มชุดเกราะนี่แหละ เต็มตัวเลยชุดเกราะพร้อมแตก ใครจะมาก็มาจังหวะเนี้ย <laughs> ไม่เอาโลกแล้ว อิ่มแล้วครับ ของเต็มเป๋าเลยอะ กลับเซฟดีกว่าเรา Local Mountain นะครับ ก็เป็นเมืองเล็กๆ ใกล้ safe zone ข้างบนนะ จะเป็นเมืองใกล้ๆ safe zone บน วิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึง ตอนไหน แป๊บเดียวตอนไหน <laughs> แต่ว่านะครับ ขี้เกียจวิ่งนะ น่าเสียดายนะครับ ไม่มีผู้รอดชีวิตนะครับ แต่ก็ ขอสักโป้งแล้วกัน สไนเปอร์คู่ใจ โคตรเท่ ก็ จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ Loco Mountain Campsite นะครับ เมืองที่น่าอยู่แบบนี้ แต่ไม่มีผู้รอดชีวิตนะ คลิปต่อไปจะเป็นยังไง ผมจะไปเมืองไหน รอติดตามกันนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ